ไม่สงค่ามาคบทบกันแทงเหย้าคะเนาะเอค่ามือในก็มากินก๋วยเตี๋ยวเลื่อนี่ค่ะเนาะทึกหาลึกกล้วยนี่ค่ะเนาะเสียงก็ตีหับอิกหนึ่งค่ะตาก็ตีแหลงอิกหนึ่งค่ะเนาะเอค่ามากินก๋วยเตี๋ยวจอมกันค่ะเอค่าสังว่าลูกค่าก็เลยเคยอ้นมือเงินนี่ค่ะเนาะลูกตักทำกาขันไรค่ะกาขันเงินก็ขึ้นึ้นลงลงนี่ค่ะเนาะอําจังว่าฮ้เหยาค่ะขันเงินก็ โชคปากไปก็ซ่อมไรเงินมันหนึ่งแสนเย่าเนี่ยค่ะเนาะกองกินใต้เจ้าในกอมีขายค่ะเนาะสังว่าอําจังอ้นยืินนำหมอโ้นเงินเนี่ยค่ะเนาะมีเก็บเงินปลายตั้ง่ะเปใจนาขึ้นกอไลเนี่ยค่ะเนาะใครกินสังคะต้องตักถามเขามาไลเนี่ยค่ะเนาะมือเหลในเต้อําตูอํากว่าตั้งนกกองไงเย่าค่ะเนาะแค่มีพงดุกเหลียวไปก็แช่หายเย้าเกาะ ใครกินอันไหนอันไหนนี่ก็เลยกินกัมเหลวยาวคาเนาะโรมีเงินนำนำก็ยาวคากูก็อย่าไปลืมมาปั่นแห้งคาเนาะกินกัมใหญ่กัมหลงยาวคาักคีเกอ,อกกอมิเนี่คาเนาะนหมคะอเอาคามอนมอนคาเนาะกูก็จังมะทบๆกันไหมคะ